แตกฮือ โต้งทูพีเม้นไอจีพ่อเลดี้ปรางชาวเน็ตโยงโอบพลอย ฮือฮากันใหญ่ หลังโต้งทูพีโผล่คอมเมนต์ไอจีพ่ออดีตแฟนสาวอย่างเลดี้ปรางงานนี้ชาวเน็ตถกเถียงสนั่นพร้อมแห่โยงถึงแฟนคนปัจจุบันของทั้งคู่อย่างโอบนิธิและพลอย เชอร์มาน เรื่องเกิดหลังจากชาวเน็ตตาดีได้เข้าไปส่องหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อเลดี้ปรางที่ได้โพสต์วิดีโอขณะที่คุณพ่อกำลังถ่ายภาพคู่กับแฟนคลับ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามีสาวๆมาขอถ่ายรูปทำอะไรไม่ถูกเลยกู ซึ่งพบว่าอดีตคนรักลูกสาวอย่างโต้งทูพีได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสามดวงชาวเน็ตจึงได้แคปภาพคอมเมนต์ไปเผยแพร่ในช่องทาง ติ๊กต็อก และได้ถกเถียงกันสนั่นบ้างก็ได้โยงถึงหวานใจคนใหม่ของโต้งปรางอย่างโอบนิธิและพลอยเชอร์มานอีกด้วย ตัวอย่างคอมเมนต์ก็เช่น เขาผูกพันกันและต่างคนต่างมีแฟนคนเดียวมา สิบเอ็ด ปีเขาคงหวังดีต่อกัน รักโอบปรางค่ะ คลิปพ่อขึ้นฟีดเขาอาจไม่ได้กัดเสียงดูแค่คลิปกับแคปชั่นก็น่ารักตลกดีเลยเม้นให้พ่อแค่นั้นเองเขารู้จักกันสิบกว่าปีเคารพกันเลิกกับลูกไม่ได้เลิกหรือมีปัญหากับพ่อนะ unfollow แฟนปัจจุบันแต่คอมเมนต์พ่อแฟนเก่าขมำไม่รู้นะแต่เป็นฉันฉันไม่เม้นอะห้าร้อยห้าสิบห้า ทำไมรู้สึกว่าทำแบบนี้รู้สึกว่าเหมือนกำลังเสียดายเลยตอนเลือกจะไปก็เลือกเองนะไม่ต้องมาให้กำลังใจหรอกตอนจะไปยังไม่เห็นนึกถึงใจกันเลย ดีใจมาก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 ที่ลดปะลบรูปผู้ช่วย ออกหมดไอจีรูปขอแต่งงานก็ลบให้เกียรติอะมาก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 ชัดเจนสุดๆๆๆแต่พชายังไม่ลบนะคะทุกรูปของลดปะมีครบภาพหน้าปกทวิตเตอร์ก็รูปคู่ลดปะยินดีกับรักครั้งใครของลดปะ เป็นต้น